Like to invite for everyone to experience the unique the atmosphere of the five region part of the Thailand as well. In the core is the attention in the five festival. You can diverse in spirit and the five region and presenting and the harmoniously as one.
แน่นอนที่สุดนะครับว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการนะครับ เราได้เตรียมการแสดงชุดสำคัญที่บ่งบอกถึงมนต์เสน่ห์ของเมืองรอง ทั้ง ห้า ภูมิภาคให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ กับการแสดงที่มีชื่อว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยรวมใจ ห้า ภาคครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงในพิธีเปิดของเราด้วยนะครับ Please enjoy the show.
Here.
ช่วงนี้เชิญทุกท่านและชมวิดีทัศน์ชุดพิเศษของเรานะครับ เพื่อสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของเมืองรองขอเชิญชมครับ
เราอาจจะเคยเดินทางไปทั่วทุกเมืองหลักของประเทศไทย แต่ยังมีอีก ห้าสิบห้า จุดหมาย ที่รอให้คุณได้ลอง เมืองรองของไทยมีมากกว่าที่คุณคิด ห้าสิบห้า จังหวัดที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว งดงามด้วยธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่ไม่ซ้ำใคร เทศกาลเมืองต้องรอง เทศกาลที่จะชวนให้คนไทยและนักท่องเที่ยว ต้องออกไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเมืองรอง ลองค้นหา ลองสัมผัส ลองเปิดใจ แล้วคุณจะพบคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในทุกเส้นทาง ภาคเหนือแสงแรกแห่งวัน ทอดผ่านยอดเขาและสายหมอกบาง วิถีชีวิตเรียบง่ายที่เปี่ยมด้วยความอบอุ่น และรสอาหารเหนือที่เต็มไปด้วยความใส่ใจ ภาคกลาง ความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินและสายน้ำ สะท้อนวิถีชีวิตที่ดำเนินไปอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ ภาคอีสาน สีสันแห่งเทศกาล ความสนุกสนาน และอารยธรรมอันงดงาม ที่อบอวลไปด้วยธรรมชาติอันโดดเด่นไม่แพ้กัน ภาคตะวันออก การผจญภัยท่ามกลางสีเขียวของป่าไม้ และฟ้าน้ำทะเล ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ สดชื่นด้วยผลผลิตจากธรรมชาติ และภาคใต้ ความงดงามของธรรมชาติ ทะเลและภูเขา เคียงคู่กับวัฒนธรรมและศรัทธาที่ผูกพันกับผู้คนมาอย่างยาวนาน เตรียมปักหมุดแผนที่ใหม่อีกครั้ง เพราะเมืองไทยยังมีอีกหลายที่ให้คุณได้ลอง
ขอเสียงปรบมือให้กับภาพที่บอกเล่าเรื่องราวของความล้ำค่าและเสน่ห์ของเมืองรองต้องบอกเลยนะครับว่าในห้าภูมิภาคเนี่ยผมเองอยากไปเมืองรองทุกเมืองเลยนะครับ
เพราะว่าเมืองรองแต่ละที่ค่ะแต่ละจังหวัดแต่ละภาคมีเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะพี่อนบ
ครับ ใช่แล้วครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือเอกลักษณ์ของภาคเหนือเป็นยังไงเอ่ย
ก็คือความอ่อนช้อยนะครับแล้วก็อากาศที่ดียิ่งในช่วงนี้นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาแน่นอนนะครับ
เรื่อยๆ ใช่ค่ะ ค่ะ หรือว่าจะเป็น ทะเลที่สวยงามค่ะต้องไปภาคใต้ของไทยเท่านั้นด้วย
ครับ ภาคตะวันออกก็ยังมีทะเลงดงามแล้วก็ยังมีความชุ่มชื้นด้วยนะครับ
ค่ะ หรือถ้าจะพูดถึงเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่มีความเชื่อแต่ละพื้นที่ของตนเองต้องไปภาคอีสาน
ภาคกลางของเราเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้กันเพราะฉะนั้นเที่ยวให้ครบนะครับเป็น Hidden Gem ที่ทุกคนต้องปักหมุดหมายใหม่นะครับ
ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะที่ได้เล่าไปทั้งหมดนะคะ สะท้อนถึงเรื่องของความสำคัญของเทศกาลเมืองต้องรองของเราแล้วนะคะ ที่มุ่งเสริมเรื่องเมืองรองของไทยให้เป็นจุดหมายในการท่องเที่ยวด้วย ซึ่งและเพื่อให้ทุกท่านค่ะได้ทราบถึงวัตถุประสงค์นะคะ รวมถึงแนวคิดสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการที่ด้านบนเวทีขอเสียงเรียนขอเสียงปรบมือและเรียนเชิญท่านด้วยค่ะ
วันนี้ท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลเมืองต้องรองนะครับรับรองได้เลยว่าวันนี้เนี่ยทุกคนสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของเมืองรองแน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับประธานในพิธีของเราด้วยครับ
ก็ก่อนอื่น เอ่อขอเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้ แหมความจริงท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านก็ทำหน้าที่แทนดิฉันได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์มากเลยดิฉันฟังเองแล้วยังเคลิ้มเลยที่จะต้องไปเที่ยวเมืองต้องรองเหล่านี้ท่านศึกษามาอย่างดีแล้วก็พูดออกมาจากใจจนสคริปต์ที่ดิฉันมีเนี่ยแทบไม่ต้องพูดอะไรละก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย พี่น้องที่อยู่ในเมืองต้องรองทั้งหลายเนี่ยนะคะ อยากจะบอกที่มาที่ไปของโครงการนี้คือเริ่มต้นด้วยที่รัฐบาลก็อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กระจายไปทั่วทุก ทุกชุมชนทุกทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือน กระทรวงเองก็เลยของงบประมาณตัวนี้มาเพื่อจะช่วยเมืองรองหรือเมืองต้องรองของเราเนี่ยนะคะหรือเมืองน่าเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คนไปหาเราเนี่ยเราจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้มีการรวมทุกเมืองเข้ามาไว้ที่เดียวกันเพื่อให้นักท่องเที่ยวให้ผู้ที่สนใจเนี่ยได้มาเอ่อมามาดูแล้วก็มาเห็นด้วยตาว่าท่านจะไปไหนกันการท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะมาภาคกลางไปเที่ยวภาคเหนือภาคเหนือไปเที่ยวภาคใต้อันนี้เราก็สามารถที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันเองได้งานนี้เป็นงานที่เห็นเลยค่ะว่าผู้ประกอบการในชุมชนเนี่ยได้มีโอกาสออกมาเองเลยออกมาแสดงศักยภาพให้ให้ทุกคนได้เห็นออกมาดึงดูดนักท่องเที่ยวออกมาที่จะสู่โลกภายนอกให้เขาเห็นว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีอะไรสิ่งที่ท่านเห็นในงานนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าออร์แกนิกหรือว่าต้นแบบชุมชนเดิมๆล้วนๆเลยที่ไม่ได้มีการต้องมาเอ่อปรุงแต่งให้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 เกิดความ สับสนว่า เอ้า เจอในงานนี้แล้วพอไปที่สถานที่จริงมันไม่ใช่ อันนี้สิ่งที่ท่านเจอนี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันที่อยากจะให้ทุกท่านได้ไป ลิ้มลอง แล้วก็ต้องลองด้วยเช่นกันนะคะ ก็ กลับเข้าสู่พิธีการนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวท่านพิธีกรจะดุเอา <laughs> ก็งานนี้นะคะ ก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในการผลักดันเมืองรอง ให้เป็นพลังใหม่ของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวไทย โดยนำการนำเอาเอกลักษณ์วัฒนธรรมวิถีชีวิต และทรัพยากรอันงดงามของชุมชน มาเสนอผ่านประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ลึกซึ้งอบอุ่น แล้วก็มีความหมายต่อนักท่องเที่ยว แล้วก็คนในพื้นที่ที่จะได้ ประสานความสัมพันธ์ แล้วก็นำเสนอบริการที่ตรงใจกันนะคะ เทศกาลเมืองต้องรองนี้มีจุดมุ่งหมายก็คือที่กล่าวไปแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จากเมืองหลักสู่เมืองรอง เพื่อให้การเดินทางของนักท่องเที่ยวมีการกระจายตัวมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจ อันนี้คือสำคัญเลยที่เราอยากจะให้เศรษฐกิจในท้องถิ่นได้เติบโต แล้วก็ยืนอยู่ด้วยขาของตัวเองอย่างยั่งยืนโดยการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะที่จะช่วยช่วยกับเป็นตัวขับเคลื่อนในการสร้างอาชีพนอกเหนืออาชีพเกษตรกรรมที่ท่านทำอยู่แล้วเนี่ยงานท่องการท่องเที่ยวเชิงอัตลักษณ์เนี่ยจะเป็นหลักเลยในการที่จะสร้างรายได้ให้ท่านได้อย่างยั่งยืน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จึงให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างเศรษฐกิจการท่องเที่ยวระดับชุมชน เราตั้งใจที่จะให้มีการท่องเที่ยวไม่ได้เพียงเพียง เพียงเพียงกิจกรรมการพักผ่อน แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างโอกาส ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาค ทุกหย่อมหญ้าของประเทศไทยนะคะ เป็นโอกาสที่จะกระจายรายได้ คือเงินในกระเป๋าท่านจะต้องมีมากขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านจะต้องดีขึ้น อันนี้คือหลักของกระทรวงที่เป็นที่มาที่ไปของในงานนี้ ดิฉันเชื่อมั่นว่างานนี้จะเป็นอีกก้าวหนึ่ง หรือจุดสตาร์ทสำคัญ ที่จะช่วยให้เมืองรองกลายเป็นจุดหมายปลายทาง อยากจะเมืองรองเนี่ยความจริงแล้วเนี่ย คนไทยเองต้องไปก่อน เพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาที่จะไปเมืองรองเนี่ยเขามานึกถึงตัวเองที่เราไปเนี่ยการจะไปเมืองรองมันจะต้องมีประสบการณ์ จะต้องมีการเดินทางที่สะดวกปลอดภัย แล้วก็มี รู้ว่าจะไปตรงไหน เพราะฉะนั้นเราอยากเปิดเส้นทางด้วยคนไทยไปเที่ยวกันก่อน พอคนไทยไปเนี่ยมันจะเกิดการเชื่อมโยง จะเกิดการแรงกระตุ้นทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ เอ่อเกิดความต้องการเกิดดีมานที่จะไปเข้า เอ่อเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆนะคะ นอกจากนี้ในนามของกระทรวงของการท่องเที่ยวและกีฬาขอดิฉันขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยแหละมาเที่ยวเมืองรองให้มากขึ้นโดยเฉพาะช่วง เทศกาลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะยิ่งภาคใต้เราประสบอุทกภัยเนี่ยเราอยากจะให้คนไทยช่วยคนไทยด้วยกันเองเที่ยวในเมืองไทยในช่วงไฮซีซั่นตั้งแต่ ธันวาจนถึงมกราเป็นต้นไปเนี่ยเป็นวันหยุดยาว เพราะฉะนั้นประเทศต่างๆก็ส่งเสริมให้ประเทศคนในประเทศเขาเนี่ยเที่ยวในเมืองเที่ยวในประเทศเราเองจึงต้องนำเสนอเมืองรองเพื่อมาดึงดูดให้คนไทยในเองได้เที่ยวในประเทศไทยได้เกิดการใช้จ่ายเพราะยังเรายังเชื่อว่ายังมีกำลังทรัพย์ของคนคนไทยเป็นคนที่มีกำลังทรัพย์แล้วก็มีการเรียกว่าเอ่ออยากจะออกไปประสบการณ์อย่างช่วงเทศกาลเนี่ยเราจะเห็นรถเนี่ยวิ่งกันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นท่านจุดมุ่งหมายท่านปักหมุดเลยค่ะเมืองต้องรองทั้งห้าสิบห้าเมืองเนี่ยรอท่านอยู่แล้วเราพร้อมที่จะสนับสนุนการเดินทางของท่านสนับสนุนการบริการทุกชนิดที่ท่านจะนำพาท่านไปสู่เมืองต้องรองแห่งนี้วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันก็ขออยากจะให้งานนี้ประสบความสำเร็จสร้างโอกาสสร้างรายได้แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนเมืองต้องรองทั้งทั้ง ห้าสิบห้าเมืองเรืองรองนี้ เป็นต้นไปนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้เกียรติด้านบนเวทีนะครับเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดงานนะครับตามที่ท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กล่าวไว้ผมเองเขินเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่เป็นแฟนคลับของเมืองรองเลยนะครับไปมาทั่วเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนขึ้นเวทีที่เห็นมีพลังขนาดนี้พอได้ดื่มกาแฟของเมืองรองจากเชียงรายนะครับและเดี๋ยวพอเสร็จพิธีการก็จะไปทานข้าวพันผักของอุตรดิตถ์ต่อนะครับ
ค่ะและแน่นอนค่ะอย่างที่คุณณัฐยาได้กล่าวไว้ถูกต้องมากๆเลยต้องเปิดเส้นทางให้คนไทยไปก่อนเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไทยชอบถ่ายรูป
ถูกต้อง
คนไทยชอบ check in นะคะแล้วก็นอกจากนี้ใน Data ของการท่องเที่ยวของคนไทยแล้วเนี่ยคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดีย top ของโลกด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
ไปก่อนไปปักหมุดไป check in ก่อนถ่ายรูปให้ชาวโลกได้รู้แล้วหลังจากนั้นการท่องเที่ยวไทยนะคะมาอย่างแน่นอนค่ะ
และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประจำแท่นพิธีเปิดด้านกลางนะครับเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดงานนะครับ ในโอกาสสำคัญนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติร่วมในพิธีเปิดงานครับ
ค่ะแล้วก็อยู่บนเวทีกับเราแล้วนะคะกับคุณณัฐยาทวีวงศ์นะคะปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
ครับ
ลำดับถัดไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับและโอกาสสำคัญนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวครับท่านจาตุรนต์ภักดีวานิชนะครับ
ลำดับถัดไปดิฉันขอเรียนเชิญคุณวนิดาพันธ์สะอาดรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
และอีกสองท่านนะครับผมขอเรียนเชิญท่านกิติพงศ์วิรุณศรีรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยฝ่ายการตลาดเอเชียและแปซิฟิกนะครับพร้อมกันนี้ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรศักดิ์วิสารพรครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติให้เกียรติร่วมในพิธีเปิดด้านบนเวทีนะครับกับแท่นพิธีเปิดของเราด้านหน้าเวทีพร้อมไหมครับถ้าพร้อมโบกไม้โบกมือแสดงความพร้อมหน่อยที่เราจะไปเที่ยวเมืองรองด้วยกันโบกอย่างเดียวไม่พอใครจะไปเที่ยวเมืองรองตามที่ท่านปลัดเชิญชวนขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ พลังล้นหลามเลยนะครับ
ค่ะ ล้นหลามแล้วก็แน่นด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะต้องขอทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ที่จะนับถอยหลังพร้อมๆกัน เดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตนับ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงทุกๆท่านเนี่ยนับถอยหลังไปพร้อมๆกันเพื่อปักหมุดหมายนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงการเปิดงานของเราในวันนี้กับงานเทศกาลเมืองต้องรองนั่นเองค่ะ
ครับตอนนี้เก็บภาพกันก่อนนะครับกับหมุดหมายที่จะปักกันในห้าภูมิภาคกับห้าสิบห้าเมืองรองของเราโดยคุณอลิสจะเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณนะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ พร้อมมากเลยค่ะทุกท่านคะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเทศกาลเมืองต้องรองเทศกาลท่องเที่ยวเมืองรองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขอเชิญทุกท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีเพื่อบันทึกภาพนะครับ
And this is the official opening ceremony of Thailand Hidden Gem Tourism Festival and has been a graceful and completely in wow. It's so the wonderful and the biggest event of the Thailand right here.
That's right, this is very great event to promote Thailand tourism และแน่นอนที่สุดนะครับว่าวันนี้นะครับทุกท่านจะอยู่กับเราด้านบนเวทีขออนุญาตบันทึกภาพต่อไปด้วยการเก็บแท่นพิธีเปิดออกจากบนเวทีขอเชิญทุกท่านถอยหลังสักสองก้าวนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีบอกว่าถึงแม้จะเป็นเมืองหลักแต่ชาวนนทบุรีก็พร้อมไปท่องเที่ยวเมืองรองด้วยนะครับ
ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เทศกาลเมืองต้องรองของเราค่ะ ทาง ห้า ภูมิภาค ห้าสิบห้า จังหวัดเลยนะคะ อย่าลืมไปท่องเที่ยวกันด้วย และในลำดับถัดไปนะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญประธานทุกท่านถ่ายภาพบนเวทีร่วมกันค่ะ
ครับและในโอกาสนี้นะครับสำหรับการถ่ายภาพช็อตต่อไปวันนี้เรามีศิลปินที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านได้เที่ยวเมืองรองด้วยขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณบาสหัสณัฐครับ โอ้โห
คุณบาสยังไม่มาแต่เสียงแฟนคลับมาแล้ว
ด้านหน้าเวทีเลยอ่ะคนไหนอยากไปเที่ยวเมืองรองกับคุณบาสขอเสียงดังๆหน่อย
ค่ะ
คนไหนอยากไปเที่ยวพร้อมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและคุณบาสขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ นี่คือช็อตที่สองนะครับที่จะบันทึกภาพร่วมกันก่อนที่เราจะถ่ายภาพในลำดับต่อไปเชิญคุณบาสอยู่ข้างๆนะครับท่านปลัดพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้เลยนะครับ วันนี้อบอุ่นมากทีเดียวนะครับ ตลอดสามวันของการจัดงานนะครับคุณอลิสเต็มเปี่ยมไปด้วยกิจกรรมดีๆมากมายทีเดียวนะครับ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ภายในงานของเรานั้นยังมีสินค้ามากมายหลากหลาย เอกลักษณ์อัตลักษณ์นะคะ ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ ทั้งห้าสิบห้า
ครับ
จังหวัดเมืองรองของไทยด้วยค่ะ
เชิญทุกท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อตนะครับ ช็อตต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้แทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะครับและแขกผู้มีเกียรติของเราได้บันทึกภาพด้านบนเวทีขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านผู้บริหารตัวแทนหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะครับที่เราจะได้เก็บภาพร่วมกันนะครับซึ่งวันนี้เป็นความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนเลยนะครับคุณอลิส
ค่ะ และแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะถือเป็นก้าวใหม่ก้าวแรกที่เราจะบอกว่าวันนี้เรามาเริ่มต้นสนับสนุนเมืองต้องรองของเราด้วยนะคะ และที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่หนึ่งที่คุณณัฐริยาได้กล่าวไว้ถ้าเกิดเราคนไทยนั้นมาปักหมุดหมายเมืองรองท่องเที่ยวต่างๆ
ใช่ครับ
นอกจากจากการปักหมุดแล้วคืออะไรรู้ไหมคะพี่นพ
ครับ
บอกวิธีการไปเมืองรอง เพราะว่าเมืองรองนั้นในเบื้องต้นอาจจะมีเรื่องของการเดินทางการต่อรถการต่อเรือการต่อบัสการต่อเครื่องบินเครื่องบินจากไหนไปไหน
ดีงามมาก
อยากจะเข้าหมู่บ้านนี้เป็นยังไงกันบ้าง เพราะฉะนั้นคนไทยนี่เลยค่ะที่จะช่วยกัน
ครับ
แนะนำท่องเที่ยวนะคะ เส้นทางของเมืองรองของเราให้กับต่างชาติได้มาท่องเที่ยวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ครับเชิญทุกท่านได้บันทึกภาพร่วมกันนะครับด้านบนเวทีได้เลยนะครับ This is very great festival that drive the sustainable growth of Thailand's tourism industry ซึ่งสามารถขับเคลื่อนนะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มีศักยภาพอยู่แล้วเนี้ให้สามารถเพิ่มศักยภาพมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ และวันนี้ทุกท่านมองไปที่กล้องด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับเพื่อเก็บภาพสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ใน Facebook นะครับที่ชมการถ่ายทอดสดของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาได้นะครับเพราะว่างานของเรายังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนที่ Impact Hall สิบเอ็ด และ สิบสอง นะครับ
ค่ะและนอกจากนี้ค่ะเมืองรองของเรายังมีอะไรอีกมากมายที่ทุกท่านนะคะ ต้องไปลองค่ะ ต้องซื้อต้องชมต้องชิมต้องค้นหาอีกด้วยค่ะ และคุณจะพบว่าเมืองรองของเรานั้นมีความงดงามและก็โดดเด่นไม่แพ้ใครกันเลยทีเดียวค่ะ
This is very great opening ceremony. และแน่นอนที่สุดนะครับพิธีเปิดของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริงเลยนะครับกับการที่ทุกคนพร้อมจะไปเที่ยวเมืองรองตามคำเชิญชวนของท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประธานในพิธีของเรานะครับที่ชวนทุกท่านไปเที่ยวเมืองรองนะครับ อีกหนึ่งภาพในช่วงนี้นะครับมองไปที่ช่างภาพที่ยกมือให้สัญญาณได้เลยครับ เก็บภาพร่วมกันเพราะเรามีช่างภาพมากมายทีเดียวทั้งบริเวณด้านหน้าและก็โซนด้านหลังของหน้าเวทีด้วยนะครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านณัฐริยาทวีวงศ์นะครับประธานในพิธีพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับลำดับต่อไปท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะได้เยี่ยมชมงานนะครับพร้อมกับคณะผู้บริหารและส่วนราชการทุกภาคส่วนเป็นไงครับคุณอลิสครับพิธีเปิดของเราวันนี้
แน่นอนค่ะว่าสมศักดิ์ศรีเทศกาลเมืองต้องรองเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ใช่ครับ
เมืองต้องเมืองรองของเรา ห้า ภาค ห้าสิบห้า จังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ใช่ครับ
ไปท่องเที่ยวกันให้ครบทุกจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก่อนที่จะไปท่องเที่ยวเทศกาลเมืองต้องรองนั้น ภายในงานของเราค่ะยังมีโซนมากมายหลากหลายอีกด้วยค่ะ อาทิเช่นโซนร้านค้าประจำภูมิภาคนะคะ Local Route Market ค่ะ ซึ่งทุกท่านจะได้พบกับของ